รอเถอะเจ
ขนาดเบื้องหลังนี่นี่
อืม
ขนาดว่าหันใส่กับหัวเรา
แต่ทำเรื่องหลังยังหัวเหรอ
เออ
ว่าส่งน้ำข้นแมว
มันสั่งมันสั่งมัน
ใส่บ่ได้ก็ยังไปใส่เนาะ
มันสิบ
กูถามเนี่ยผู้ใดซื้อมาชุดนี้กู
โอ้
เนาะ
ถามซ้ำนี่แหละ
อันนี้ใหญ่อ้ายใส่เนาะนี่แม่
นี่เหรอไอ้ใส่บ่ได้กันไอ้ใส่ได้ไอ้ใส่แล้วเดี๋ยวนี้เออ
มักตะวันมักตะวันซื้อ
อืม กันไอ้ใส่ได้ไอ้ใส่ได้เลย
อยากอายคนเนาะ
เอาใส่เสื้อบ่อ่า
ใส่ลูกควายสบายเย็น
เอาหมวกกันน็อกมาให้ก็ใส่เลยว่ะ
มันจะใส่มันนี่ละ
อีหัวอีหัว
ร้านเป็นมันจะใส่
อีหัวหัวมันเหมือนมึง
เอาหมวกกันน็อกมาให้ก็ใส่
แม่แม่
ว่ากันไหน
ป้า ป้ากินอันอันตั๊กแตนบ่
กระดาษบ้านใส่ความสุดไม่เอา
ป้ากินตั๊กแตนบ่
เอาเผยโฉมเบื้องหลังแทงแทงแทงชุบ
ป้ากินไหม
โอ้ท่านท่านผู้ชมคือมาหลายท่าน
บ่มึง ผม
ท่านไหนเรียนอยู่เนี่ย
ผมเอาตั๊กแตนไหนน่าจะเกินโล
เขาจะมาให้หลาย
นี
มีน้ำคนเงียหนี่นะฮะเนาะ
มึง
ฮะ
เอาเกือบบูดบ้าง
เล็ด
นี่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 มันได้
กับบุญมามากับกับบุญมามา
แหมเกือบกระเหลือง
แล้วนั่งงงอยู่
เพื่อน
ว่าเกือบแบบนี้
เราไปใส่แนวของยางของ
ว่าเหลืองกระสุดเลยวะ
อ่ะยืนถอยลงไปถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป
มันหนีซื้อ
โอ้โอ้ จุ๊บ
เปิดเปิดเปิดฤดูกาลนี่นี่เปิด
ว่าคือคือบ่เอ้ยเนี่ย
เอ๊ะ
ฤดูกาลหน่อย
เอาไม่กวนดีกว่า
เปิดฤดูกาล
นั่น
ไอ้ไอ้ไอ้กับบุญกับบุญ
อาแต่งให้กันบันไหมฮะ
คือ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 เนี่ย
กับ
นะ
บุญกับบุญ พี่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 หาพี่เออพี่
นี่ บ่มันถือกเลยแม่อุ้ยตกโบกฝงไปอยู่
พี่
ถือข้างไหมแม่
อ่ะ เอามาไล่ดิสิวะ ไอ้กูหัวแต่ตา
ไปไป
เพื่อนข้อกันเนี่ยเพื่อนข้อกันกับพี่นี่
พร้อมเลย ไป
ไม่ได้บาทไหม
พร้อมแล้วพระวันพร้อม
ไป
ไปปะเออไปปฏิบัติเออ ออกเดทบัตรเนี่ย
มามามาเก็บข้าวเนี่ย
มา
เสียเสียดูเซ่ป่ะ
เออ เอาคือควงบ่ควงแขนไป
เอาบอยมันเป็นเบื้องหลังกันเลย
เนี่ยคือนี่ใส่วัดใส่
แต่หมายังยางน้ำเนอสูไอ้คิดเบิ่งเอาโลด
กันเนาะ
ใส่บาทนะ
นี่มึงเบิ่ง
อย่าเห็นแง่งเลยใหญ่
คุณ
เอา
มากาแฟมึงอย่าตื่นแหม
เอาว่ามันเลี้ยงอยู่ถึงนี่ ถึงแก่ได้เหมือนกัน
เศร้าบ่สุดนี่
บ่แล้วเนาะเอาเลยแล้วเนาะใส่คือวันนี้เนาะ
ใส่มาคุณ
บ่ได้
เออเอาให้แล้วมึงมึงสิเอาบ่ ไปใส่อันใต้ปลาก็ได้ดินี่
เอา
เอาไปเอาภาพนิ่งนะเถอะเถอะวะ
ที่ไทยไหนใส่ยังไงเนาะก็ไม่ใส่ เอาดิ้งก่อนเด้อ
แล้วนี่ก็เต็มหมดเนาะ
เอาภาพนิ่งอ่ะถือเบาเกินหนึ่งสองสามโอ้ยน้องคุณนายได้คุยได้ไปสั่งมาเราคนก็ได้
ป้อนไหมกันผู้ส้มไหมไหม
เบื้องหลังนะนี่นะเบื้องหลังท่านผู้ชมนะนี่นะนี่นะนี่นะเด็กๆแต่หมายังแลนตามเนาะมึงเนี่ย
ตายเมียข่อยคือว่าปากนอกสั่นขี้การก่อถามคนนี้
มึงเนี่ย อ่า
ใครว่าเขาเงินจุดงาน
เออเอามือมันสูงกว่า
คนหมดหลายเลยอยู่
<laughs>